สวัสดีครับ วันนี้พาผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ดิโอลด์สยามช้อปปิ้งพลาซ่านะครับศูนย์การค้าใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานครครับที่นี่เองนะครับเป็นศูนย์รวมของผ้าไทยนะครับมากมายจากทั่วประเทศเลยนะครับจะสวยงามอย่างไรนะครับไปติดตามชมกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้จัดการศูนย์การค้าดิโอลด์สยามช้อปปิ้งพลาซ่าครับคุณบุษราภูธนชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตเรียกคุณบัวนะครับคุณบัวครับตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางผ้าไหมเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเล่าถึงจุดเด่นของศูนย์การค้านี่หน่อยครับว่าผ้าไหมนั้นมีจุดเด่นอย่างไรครับ
ค่ะ ในบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นลานผ้าไหมหรือตรอกผ้าไหมนะคะ ที่ช่างตัดเย็บนะคะ ทั่วพระนครเนี่ยรู้จักกันได้จักกันดีนะคะ ที่ดิโอลด์สยามเนี่ยชั้น 2 เป็นแหล่งรวมผ้าไหม นอกจากผ้าไหมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นแหล่งรวมผ้าในชนิดอื่น ๆ ที่มาจากทุกภูมิภาคในประเทศไทยนะคะอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยที่เนี่ยจะจำหน่ายทั้งเป็นผ้าไหมชิ้นนะคะผ้าไหมที่สำเร็จหรือกึ่งสำเร็จตัดเย็บแล้วนะคะ
ครับ
ทางดิโอลด์สยามเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ ผ้าไหมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะคะมีการผลิตในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะทางเราเนี่ยพยายามรณรงค์ให้ผู้ค้าของเราเนี่ยนะคะ นำเอาผ้าไหมตรานกยูงนะคะซึ่งเป็นผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานเนี่ยเป็นการจัด certify ผ้าไหมเป็นการรับรองด้วยว่าเป็นผ้าไหมแท้อาจจะมีเป็น4เลเวลนะคะมีผ้าไหมตรานกยูงสีทองสีเงินสีน้ำเงินสีเขียวซึ่งก็แบ่งตามประเภทแล้วก็การ อนุรักษ์ในส่วนของภูมิปัญญาของไทย
ต้องบอกเลยว่าร้านค้านี่เยอะมากเลยนะครับแต่ละโซนเนี่ยเราเดินยังไงครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลักๆก็จะเป็นผ้าไหมที่เป็นมาจากภูมิภาคต่างๆนะคะในไม่ว่าจะเป็นสกลมหาสารคามนะคะโคราชต่างๆเนี่ยเราก็จะรวมผ้าไหมไว้อยู่ตรงโซนนี้ส่วนด้านรอบนอกเนี่ยก็จะมีการเป็นตัดเย็บเป็นชุดแล้วนะคะก็จะมีการให้เลือกสรรได้นะคะหรือว่าสั่งตัดได้
ครับ ครับผมส่วนใหญ่ครับลูกค้าที่มาเดินที่นี่จะเป็นใครครับ
นะคะ โอ้ส่วนใหญ่อย่างที่ทราบกันนะคะก็คือเป็นคนไทย 100% เลยนะคะแล้วก็มีชาวต่างชาติในแถบเอเชียนะคะ ก็จะมีคนไทยที่มองหาชุดนะคะไปงานต่างๆและที่สำคัญเลยอีกกลุ่มใหญ่เลยก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพในการตัดเย็บเสื้อผ้าห้องเสื้อต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมาเลือกวัตถุดิบที่ถูกส่งเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยก็คืออยู่ที่ดิโอลด์สยามเนี่ยเยอะที่สุด
ครับผมต้องบอกในฐานะที่เราไม่มีความรู้เลยนะครับการเลือกซื้อผ้าไหม มีวิธีการเลือกซื้อยังไงครับ
โอ้อันนี้ผ้าไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกใช้นะคะและแต่ละงานนะคะผ้าไหมแล้วแต่บุคคลที่ชอบนะคะก็คือไม่ว่าจะมีผ้าไหมแพรวาหรือผ้าไหมยกขิดหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยแล้วแต่ที่ชอบเลยมีปักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งอยู่ที่ดีไซน์ของดีไซเนอร์ด้วยนะคะ
ครับผมถามนิดนึงครับช่วงนี้หลังผลกระทบของโควิดทำให้คนมาเดินทางมาซื้อน้อยลงไหมครับ
น้อยมากค่ะถ้าถือว่าเป็นวิกฤตนะคะสำหรับ
อืม
ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยดีกว่าสำหรับเรื่องของผ้าไหมไทยเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเพราะว่าหนึ่งเราออกงานไม่ได้นะคะต่างในศูนย์การค้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะประคับประคองแล้วก็ดูแลผู้เช่าของเรา
ครับผม
ค่ะให้ดีที่สุดก็อยากจะเชิญชวนด้วยล่ะค่ะว่ามาเลือกซื้อผ้าไหมไทยนะคะเดี๋ยวเพิ่งออกงานได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแหมไหนๆวันนี้เรามาเยี่ยมชมถึงที่แล้วนะครับอยากให้คุณโบช่วยพาชมหน่อย
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองพาไปชมผ้าไหมตรานกยูงนะคะที่มีจำหน่ายในดิโอลด์สยามค่ะ
ได้ไหมครับ ครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะ
มาวันนี้ต้องขอบคุณคุณบัวมากๆนะครับพามาชมความสวยงามของผ้าไทยที่ดิโอลด์สยามแห่งนี้นะครับอยากให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงว่าคนจะมาเลือกซื้อสินค้าเนี่ยมาได้วันไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิโอลด์สยามเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะแล้วก็ทางดิโอลด์สยามเนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รายการพารู้พารวยเนี่ยมาได้เยี่ยมชมที่ดิโอลด์สยามคือหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เช่าของเรานะคะที่เราจะต้องผ่าวิกฤตในช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะก็ยังไงก็มาอุดหนุนผ้าไทยของไทยกันที่ดิโอลด์สยามนะคะ
เอาละครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณบัวครับครับแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอ้โหพี่ฉลอดสวัสดีครับ
อาจ้าน้องบิ๊ก
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่ต้องบอกเลยว่าเห็นไหมครับดิโอลด์สยามเนี่ยใครๆก็ต้องมาซื้อชุดไทยที่นี่นี่ชุดใหม่ปะครับเนี่ย
ใช่ คือกำลังลองอยู่ เพราะว่ามาตัดที่เนี่ยความจริงถ้าคนหุ่นมาตรฐานเนี่ยถ้าเดินนะ
อ๋อ ซื้อสำเร็จได้เลย
สำเร็จได้เลย เพราะว่าสวยงามตั้งแต่เดินตลาดธรรมดา
ครับ
จนไปถึงงานแต่งงานหรูก็ได้หมด
high-end เลย
อันนี้สวยไหมล่ะสวยไหมสวยไหม
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าชุดเดียวไม่พอแล้วเห็นว่าจะซื้อเพิ่มใช่ไหม <laughs> ตัดเพิ่ม
ตัด ค่ะ เพราะแบบเขาเยอะ
ครับเอาไม่กวนนะคุณฉลอดงั้นเชิญไปลองชุดต่อนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ค่ะ